ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้เกม One Punch Man The Strongest อย่างเช่นเคยนะ แน่นอนนะ เมื่อเรานะผ่านพ้นวันอาทิตย์มา เราก็ต้องดูศึกดวลทวยเทพสิจริงไหม ซึ่งศึกดวลทวยเทพอาทิตย์นี้น่าสนใจมากเนาะ เพราะว่ามีกระบองเหล็กที่เป็นกระบองเหล็กที่มีอาวุธเฉพาะเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ซึ่งอาวุธเฉพาะกระบองเหล็กเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของถุงมือนั่นเองเนาะ เป็นถุงมือจับเบสบอลของเขานั่นแหละนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาดู สอง ทีมนะคะ เออพลังอาจจะต่างกันอยู่ แต่ว่าก็อยากให้ดูในส่วนของ gameplay เป็นหลักเนาะ แล้วก็เออหลังจากที่ตัวละครกระบองเหล็กเข้ามาเนี่ยก็มีเวลาปั้นตัวประมาณนึงแล้วก็มีอาวุธเฉพาะแล้วก็ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของสองทีมนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างเนาะก็คือ สองศูนย์เก้า กับ สามหนึ่งเจ็ด นั่นเอง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง One Punch Man the Strongest บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมเกมได้ทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นกลางปี จาก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลย กระบองเหล็กเนี่ยหรือว่าฝั่งทางขวามือเนี่ยพี่แกใส่มาเป็นในส่วนของม้าด้วยเนาะ เออ มีส่วนของม้า แต่ว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของด้วงนะ เออ มีโซนิกนะคะ อันนี้เป็นโซนิกเน้นความเร็วเนาะ ตั้งแต่ meta ของซอมบี้เปลี่ยนไปก็มาใช้ในส่วนของโซนิกแทนเนาะ แล้วก็มีกระบอง มีเด็กเนาะ แล้วก็มีด้วงนะคะ ส่วนในส่วนของทางขวามือเนี่ยก็มีกระบอง มีด้วง มีเด็กนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือฝั่งในส่วนของขวามือเนี่ยเขาไม่ได้ใส่โซนิกมานะทุกคน เท่ากับว่าน่าจะค่อนข้างช้าประมาณหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเรามาดู gameplay กันนะฮะตอนนี้มา ฝั่งทางที่มีโซนิกนะคะก็เปิดก่อนได้ปูดไปนะคะตามระเบียบเนาะเพราะว่าตัวละครโซนิกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นซอมบี้แมนแบบฉบับอัปเกรดนั่นแหละเนาะเออซึ่ง buff buff เพื่อนร่วมทีมเนาะแล้วก็ให้ความเร็วเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะก็น่าจะได้เปิดก่อนทั้งทีมนะ เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนกาโร่สวนเออนี่ฮะโดนสวนไปทีนึงนะ ด้วงด้วงด้วงตามมาติดๆนะฮะต่อยไปจังหวะนี้อือหือโดนกาโร่นะฮะหน้าเกือบแตก มาและจังหวะนี้นะฮะมาแล้วฮะพิกก๊อตกระโดดมาอมนะฮะเออ เสร็จปุ๊บคายออกมาอมโดนอมโดนกระบองเหล็กเป๊ะๆด้วยนะทุกคนมาด้วงมาแล้วฮะอือหือต่อยกลับมาฮะ และยังไงต่อฮะจังหวะนี้มาแล้วฮะเออทางด้านซ้ายมือนะฮะปล่อยสุดยอดนะฮะเออกาโร่นะฮะสวนแรงอยู่นะฮะแล้วก็โดนด้วงไล่กลับมานะฮะต่อยเต็มเต็มหน้านะฮะ มาเดี๋ยวเราจะมารอดูในส่วนของกระบองเหล็กเนาะน่าจะออกค่อนข้างช้านิดนึงนะ อันนี้เป็นด้วงกับในส่วนของกาโร่ตีกันก่อนนะฮะเออ อ่ะตั้มนี่ ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะคะแต่ว่าทางฝั่งขวามือเนี่ยสังเกตเห็นได้ว่าหายไปแล้วหนึ่งตัวนะทุกคนเออกระโดดทับไปคายออกมาอมกาโร่ไป มาแล้วก็ด้วงฮะไล่ไล่จ้วงมาจังหวะนี้ต่อยป้ามโดนโซนิกเต็มเต็มหน้านะฮะและด้วงฝั่งนี้ <laughs> คือด้วงเนี่ยไล่กันแบบว่าสุดยอดมากเออ damage ถึงตายนะขอออกไปต่อยก่อนตายทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่ะ มาเดี๋ยวเราน่าจะได้เห็นในส่วนของมาแล้วฮะมาแล้วฮะกระบองอ่ะยังยังยัง <laughs> พี่ด้วงขอเล่นก่อน พี่ด้วงเอาซีนเยอะเกินไปแล้วเออเออเออเรียบร้อยฮะหลับนะฮะมา ของจริงมาแล้วฮะจังหวะนี้อือหือกระบองเหล็กชาร์จมาแล้วตีจังหวะนี้ตีหน้าแหกปล่อยตีเขาโอ้โหโคตรแรงอ่ะทุกคนโคตรแรงอะฮะกระบองเหล็กที่มีในส่วนของอาวุธเฉพาะแล้วนะ ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะเออ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปส่องนะคะวิธีปั้นกระบองเหล็กดีกว่าเนาะเออว่าแต่ว่ากระบองเอกระบองเหล็กที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเนี่ยเป็นยังไงนะเออใครอยากรู้ก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะเร็วๆนี้แน่นอนนะช่วงนี้ติดเกมอื่นนิดนึงไม่น่านิด <laughs> ไม่น่านิดลงเป็นสิบคลิปติดกันนะเออดูอุ้ยแรงแรงจัดแรงจัดอือหือเต็มเต็มหน้าเนี่ยมา damage ถึงตายนะฮะรีบปล่อย ulti ก่อนมาก่อนนะเออเออใส่อือหือแล้วก็หลับปะเนี่ย แล้วก็หลับปะเนี่ยยังยังยังขออีกรอบนึงอีกหนึ่งดอกอีกหนึ่งดอกก่อนหลับเออดอกนี้พี่ขอนะฮะหลับแอกเรียบร้อยนะฮะมา สังเกตเห็นว่าด้วงเนี่ย ตายเกิดไปหลายรอบแล้วนะแต่ว่าฝั่งนี้นะฮะเอาม้ากลับมาเล่นเนาะไม่รู้ว่าคิดยังไงของแกนะฮะถึงเอาม้ากลับมาเล่นเนาะอาจจะรู้สึกว่าแบบความเร็วอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นเนาะอาจจะอยู่ที่การทำ damage สะสมอะไรอย่างงี้มากกว่าพี่แกก็เลยลองเอาม้ากลับมาเล่นดูเนาะเออซึ่งสังเกตเห็นว่าม้าเนี่ยด้วยความที่มันอยู่แถวหลังเนาะมันก็จะไม่ได้โดนแบบ damage อะไรมากมายแสดงว่าตอนจบเนี่ยอาจจะได้เห็นในส่วนของม้ายืนอยู่ด้วยนะไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะทำให้ ทางฝั่งทางขวามือเนี่ยได้เปรียบกว่าทางซ้ายมือหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนึงแต่ว่าทางฝั่งทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย damage ค่อนข้างแรงมากๆนะทุกคน เออคือด้วงฝั่งขวาเนี่ยตายไปไม่รู้กี่รอบเลยนะแต่ว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยทั้งโดนกัดก่อนโดนอะไรก็ยังยังอยู่นะเออ มาเดี๋ยวเราลองดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะมาโซนิกไล่ไล่ปาดมาจังหวะนี้อือหือด้วงน่าจะปล่อย ulti ก่อนมา หรือว่า ulti หมดแล้วยังยังมาอยู่เออเออต่อยอืออือนี่แล้วก็หลับปะเอ้ยมี มีไอ้นี่มีมีโจมตีสองครั้งกลยุทธ์นะฮะแล้วฝั่งนี้ด้วงสอยกลับมานะฮะโดนมาเต็มเต็มหน้านะฮะแต่ว่าฝั่งนี้ด้วงพี่ขอก่อนเออเออก่อนหลับนะฮะก่อนหลับพี่ขออีกสักทีนะฮะเออเรียบร้อยฮะไปเลยพี่แกเนี่ย อ่ะกระบองเหล็กโดนอมอีกแล้วทำไมรู้สึกว่ากระบองเหล็กไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะทั้งสองทีมเลยนะทุกคนทั้งสองทีมเนี่ยคือกระบองเหล็กไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าคิดว่า ในส่วนของช่วงท้ายเกมเอ้าหลับเลยหุยหลับเลยอะ โอ้โหซวยเลยทีนี้นะคะเพราะว่า ถ้าหลับไปแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่แกจะตื่นมาอีกทีตอนที่เพื่อนตายหมดเนาะซึ่งวิธีนี้เนี่ยที่เขาเอามาเข้ามาอาจจะเป็นการยื้อเกมหรือเปล่านะ คือแต่ก็ไม่รู้ว่าม้ามันจะยื้อได้ถึงเจ็ด เจ็ด turn หรือเปล่าหก turn เจ็ด turn หรือเปล่านะเพราะว่าอย่างกาโร่เนี่ยมันจะยื้อได้ประมาณช่วงหก turn เนาะเออถ้ามันไม่โดน damage ติด cri เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จนโดนเข้าเลือดเต็มๆเนี่ยมันก็จะยืนอยู่อย่างนั้นเนาะเออส่วนมากคือถ้าสมมุติว่ากาโร่เนี่ยตามแผนคือยืนประมาณเจ็ด turn แหละหก เจ็ด turn เนาะแล้วก็หลับนะแล้วก็เดี๋ยวกระบองเหล็กเนี่ยจะกลับมาเกิดนั่นเองนะเออกระบองเหล็กได้โอ้โหโคตรแรงอะทุกคน แรงมากอือหือตีขนาดตีสอง target นะคะยังขนาดนี้นะหารตัวนึงนี่ก็โดนแบบเยอะอยู่นะเออสองตัวโดนระดับนั้นนะตัวนึงน่าจะหนักอยู่อือหือกาโร่ก็ใช่ย่อยกาโร่ก็ใช่ย่อยนะค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะ ยังไงต่อฮะ ด้วงนะฮะแต่ด้วงฝั่ง ด้วงฝั่งซ้ายมือนี่ค่อนข้างที่จะเออหลับไปแล้วค่อนข้างที่จะแรงอยู่พอสมควรนะเออเพราะว่าโดน damage จากด้วงฝั่งขวาหลายรอบอยู่นะเท่าที่เห็นก็ยังยังยืนอยู่นะฮะส่วนโซนิกกับพิกก็อตแล้วก็เด็กเนี่ยน่าจะไม่ค่อยไหวละ น่าจะไม่ค่อยไหวละแต่ว่าเด็กมันอยู่ข้างหลังไงก็ ยังเรื่อยๆนะจริงๆก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะเพราะว่า damage แกทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะ ส่วนมากตัว key หลัก ดี พี เอส หลังๆเนี่ยสำคัญก็จะเป็นในส่วนของกาโร่เนาะแล้วก็มีด้วงเนาะแล้วก็มีกระบองเหล็กเข้ามาเออแต่ว่าด้วยความที่พอเขารอเพื่อนตายหมดก่อนค่อยเกิดอะไรเงี้ยก็อาจจะ ค่อนข้างแบบ เหมือนเหมือนมันก็วน loop เกมเดิมอยู่ดีอะไรประมาณนั้นเนาะเออ เนี่ยโอ้ยมาโคตรแรงอะครับ หรือว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการกลับมาใช้ม้าหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วโซนิกก็ยังค่อนข้างสำคัญอยู่นะเออเพราะว่า เออแต่โซนิกมันมารับมารับ damage เหมือนซอมบี้ไม่ได้เนาะแต่มันก็ช่วยให้เพื่อนแบบว่าเร่ง speed ขึ้นมาไวขึ้นได้ อืมโอ้โหหลับม้าหลับด้วงหลับนะฮะเกิดใหม่ละม้าวิ่งมา วิ่งมาปาดเกิดแล้วปาดจังหวะนี้อือหือ ยังไงฮะ ด้วงด้วงสวนมาใส่กาโร่ ตีแรงแค่ไหนก็ไม่เข้าอยู่ดีนะทุกคนคือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เหมือนจะรอเจ็ด turn นะ เอออันนี้คือเซิร์ฟจีนย่อนะทุกคนคือของมันจะไม่ได้เวอร์แบบไม่ได้เวอร์เท่าจีนที่เป็นเซิร์ฟ test นะแต่ว่าพลังก็ยังค่อนข้างสูงอยู่ดีเวลาโจมตีแต่ละทีเนาะ เออ อันนี้ก็คือน่าจะสูงสูงกว่าเซิร์ฟเรามากๆพอสมควรอยู่อะ ในส่วนของเซิร์ฟจีนเนาะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟที่ค่อนข้างต้นประมาณหนึ่งด้วยหลักร้อยอะไรเงี้ยเออ เอ้ยไม่ใช่ของเจเซิร์ฟ สองสี่หกเออประมาณหลักร้อยอ่ะก็ก็ร้อยสองร้อยอะไรประมาณนั้นเนาะเออ มาอือหือแรงจัด แรงจัดม้าถึงกับตายนะฮะแล้วเกิดมาจังหวะนี้เออสวนไปนะฮะ อุ้ยกระโดนสะท้อน damage โดนปาดกาโร่นะแล้วโดนสะท้อน damage ตัวเองกลับแตกเลยนะโอ้โหเออค่อนข้างที่จะเจ็บ ค่อนข้างที่จะเจ็บนะฮะตอนนี้พิกก๊อตหลับไปแล้วนะและด้วงล่วงใส่มาจังหวะนี้น่าจะตายเหมือนกันเออ เรียบร้อยเออหลับนะฮะมาไม่รู้เหลืออีกกี่ชีวิตเหมือนกันนะด้วง ด้วงเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดอัพเต็มเต็มสุดมันจะได้ประมาณแบบ แปดมั้งเออประมาณแปดเนาะส่วน กระบองเอา มาโทษทีเมื่อกี้ค้างเนาะส่วนกระบองเหล็กเนี่ยถ้าอัพเต็มเต็มเนี่ยมัน มันจะได้ประมาณ ห้าหรือเปล่าได้สามเอ้ยได้ได้สามเออได้สามแต่ว่าตัดด้วงได้ห้านะเท่ากับว่าด้วงอ่ะสุดท้ายถ้าอัพเต็มก็จะเกิดได้ประมาณสามรอบอยู่ดีนะทุกคนเออแต่ว่าเหมือนอันนี้ก็ไม่ได้อัพเต็มเท่าไหร่ก็ตัดตัดด้วงได้ไม่ได้ไม่หมดเนาะด้วงก็มีเกิดอยู่ประมาณแบบ ไม่ถึงแปดแหละแต่น่าจะประมาณห้าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันใครนับอยู่ก็ฝากมาคอมเมนต์บอกทีเนาะเอออือหือไปแล้วฮะไปแล้วฮะอือหือเต็มเต็มเต็มหน้านะโดนสะท้อนแตกอีกปะเนี่ยเรียบร้อยฮะโดนสะท้อนเกือบแตก <laughs> มาแล้วพี่แกก็ปล่อย ulti เลยฮะจังหวะนี้เอออือหือโหยแรงว่ะแล้วก็หลับนะ มาเออกระบองเหล็ก กระบองเหล็กยังไงฮะ ตีไปโอ้โห target เดี่ยวก็แรงนะ target เดี่ยวก็ยังแรงอยู่นะฮะ ไปฮะอือหือแต่ก็เอาเขาไม่ลงนะเออแต่ก็เอากาโร่ไม่ลงสุดท้ายสะท้อนตัวเองจะตายเอาเองนะฮะ มาแต่แต่ถือว่าแข็งมากนะสำหรับสำหรับกระบองเหล็กฝั่งทางซ้ายมือเพราะว่าเหมือนตีกาโร่เข้าไปหลายดอกแล้วเออพี่แกก็ยังยืนไหวอยู่นะฮะส่วนด้วง <laughs> ด้วงตีเขาทีไรเจ็บเองทุกทีนะฮะเออเออเอา ถือว่าถือว่าโซนิกเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะอาจจะเพราะแบบ ยังไม่ได้โดน damage แบบแต่ก็รับ damage ไปเยอะอยู่นะรับพร้อมกับด้วงเนี่ยเออแต่ก็ยังยืนอยู่ได้เนี่ยมากระบองเหล็กโอ้โหฟาดดอกแรกโคตรแรงอ่ะอือหือ โอ้โหแต่เหมือนกระบองเหล็กยิ่งเพื่อนมันน้อยมันจะยิ่งแรงด้วยนี่ใช่ไหม เรียบร้อยฮะดวไอ้ด้วงฝั่งทางซ้ายมือหลับไปแล้ว หลับไปแล้วอือหือโอ้โหกาโลอือหือโคตรแรง โคตรแรงฮะและกระบองซ้ำต่อจังหวะนี้ โอ้โห คือโดนหนักขนาดนี้พี่แกก็ยังยังไม่ตายนะแต่เดี๋ยวใกล้จะถึงหมด turn พี่แกแล้วเดี๋ยว turn พี่แกน่าจะใกล้หมดแล้วตอนนี้จังหวะนี้คือ turn ที่ห้ากันแล้วนะทุกคนรอบที่ห้ากันแล้วเดี๋ยวพอพี่แกเนี่ยหมด passive เนาะพี่แกก็จะไปนะคะแล้วก็กระบองเหล็กก็จะกลับมาเข้าสู่สนามนะอีกครั้งหนึ่งนั่นเองอือหือ ดูดิ ต่อยกันแรงมากนะฮะแต่ว่าทำอะไรกาโร่ไม่ได้คือต้องบอกว่ากาโร่มันยังค่อนข้างที่จะ โอ พี จัดๆอยู่นะจังหวะนี้อือหือสวนกลับไป เค โอ โอ้ย แล้วโซนิกไม่ตายได้ไงวะงง <laughs> โซนิกคือแบบงงรอดใส่ใส่หลวงพ่อรอดปะเนี่ยโซนิกเออ เออโดนกระบองอือหือหลังๆคือกระบองเล่นรัวมากนะคะเพราะว่าเพื่อนในทีมไม่ค่อยมีละ โอ้ย โดนเออเอออือหือตาม สาม target โอ้โหแตกฮะโซนิก เรียบร้อยฮะ เนี่ยเดี๋ยวน่าจะตาย turn นี้แหละสำหรับกาโร่เนาะเพราะว่า turn ที่เจ็ดละ รอบที่เจ็ดละน่าจะหลับแล้วไหมเรียบร้อยฮะหลับกระบองเหล็กกลับมาแล้วกระบองเหล็กมาฮะและสวนเข้าหน้ากาโร่เอาไม่ใช่กาโร่เออสวนเข้ากาโร่นี่หว่าเออเต็มเต็มหน้านะฮะเอออีกสักรอบเออเออคือก่อนหน้านี้เจเคยพูดประมาณว่าแบบเหมือนข้อเสียของกาโร่มันคือการที่พอมันเกิดมาใหม่อ่ะมันไม่ใช้ skill เลยอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาก็ไปปรับมาเนาะน่าจะเป็นการปรับรอบที่สามนะคะที่เขาปรับให้แบบกาโร่เอ้ยให้กระบองเหล็กอ่ะถ้าตื่นมาถ้าถ้าตายแล้วก็เกิดใหม่เนี่ยจะเริ่มใช้ skill เลยทันทีเนาะ ก็สุดท้ายนะฮะ อ่ะขอให้ดูอีกรอบนึง สุดท้ายแล้วเหมือนจะดีขึ้นเนาะแต่ว่าก็ยังเอากาโร่ไม่ลงอยู่ดีนะ เอออ่ะให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนกาโร่ตายแล้วกันอ่ะกระบองเหล็กกลับมานะฮะแล้วก็ตีฮะ นี่ฮะเออกระบองเหล็กฝั่งนี้สวนโคตรแรงอ่ะอือหือ เดี๋ยวแอบไปส่องให้นะฮะแต่ว่าของเจน่าจะส่องได้แค่ในเซิร์ฟตัวเองเนาะอันนี้เขาเซิร์ฟอื่นนะฮะประมาณเซิร์ฟหนึ่งร้อยกว่า สองร้อยเก้ากับสามร้อยสิบเจ็ด อ่ะก็จบกันไปเนาะก็คือหกร้อยหกสิบสองนะคะชนะในส่วนของหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะซึ่งหกร้อยหกสิบสองเนี่ยก็คือมีโซนิกนั่นเองเนาะแล้วก็หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยก็คือใส่ในส่วนของม้านะมาลอง test ดูว่ามันจะสามารถเอาทีมฝั่งตรงข้ามลงได้ไหมเนาะสรุปก็คือก็ไม่ได้อยู่ดีนะฮะเออสุดท้ายแล้วเนี่ยกาโร่ใครเก่งกว่าก็ชนะไปนะฮะเพราะว่า กาโร่เนี่ยมันมันไม่ได้ตายเกิดเหมือนเหมือนด้วงเนาะแต่กาโร่เนี่ยเขาจะมีในส่วนของการยืนอยู่ในสนามนะคะจนครบ turn ที่เจ็ดเนาะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องทำตัวถึกๆให้มันมายืนข้างกาโร่ได้เพื่อที่จะสวน damage กลับไปตอนที่กาโร่แบบใกล้ตายหรือว่าแบบรีบบี้ให้ด้วงคนอื่นตายก่อนอะไรประมาณนี้เออ แต่ว่าถามว่ากระบองเหล็กเข้ามาช่วยไหมก็ก็ช่วยประมาณนึงนะเพราะว่าตัวมันเองมันค่อนข้างตีได้แรงมากแต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนจะ ยังเอากาโร่ไม่ลงไม่สามารถเอากาโร่ลงได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้เออก็ อาจจะต้องรอดูกันอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวไปลองดูพวกอุปกรณ์สวมใส่อะไรเงี้ยมาให้เนาะว่าตัวละครสุดเก่งในเซิร์ฟเจเนี่ย ปั้นกระบองเหล็กไว้โหดประมาณไหนเนาะก็เดี๋ยวฝากไว้กันอีกทีหนึ่งนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่มือมือ เจอไอ